ชอบกินแบบไหนก็ขอให้บอกไม่ว่าจะเป็นแบบไข่ลวก
ไม่
หรือจะเป็นไข่ต้มไข่ยางมะตูมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้จัดให้ได้หมดค่ะกับเครื่องลวกไข่ไอเอ็กตัวนี้เลย
กับ
ตัวนี้เขาจะเป็นของ InnoChef นะคะชอบที่ในเซตมีเครื่องตอกไข่มาให้ด้วยความเลิศมันอยู่ที่ถ้วยอันนี้แหละทุกคนคือเขาจะบอกเลยว่าอยากได้ไข่แบบไหนให้ใส่น้ำระดับไหน
วิ ความ คือ
แล้วสินค้าเนี่ยมีประกัน
แล้ว
1 ปีด้วยนะคะ เป็น 1 ปีแบบที่ถ้าเสียเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยเด้อไม่ต้องมานั่งรอซ่อมกันค่ะ
ไม่
วันนี้วิวจะกินเป็นสลัดไข่ต้มนะคะเดี๋ยวจะมาลองทำไข่ให้ทุกคนดูทั้ง
วัน แต่
3 แบบ เมนูแรกจะเป็นเมนูแบบไข่ลวกเลยนะ ใส่น้ำขีดล่างสุดเลย วิธีใช้ก็คือง่ายมากค่ะ เรากดเปิดเครื่องแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น
ค่ะ
พอได้เวลาของเขาเครื่องจะดับเองอัตโนมัติ เราก็แค่เปิดฝาเอาไข่มาตอกได้แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าเครื่องนี้สนุกที่สุดก็คือขั้นตอนนี้ละค่ะไอตอนที่ตอกไข่ลงไปเนี่ยนี้ระดับแรกนะคะ
เลย สนะ อัน
เป็นระดับของยางมะตูมซึ่งวิวบอกได้เลยว่ายางมะตูมแบบขั้นสุดยางมะตูมแบบสมใจอยากค่ะทุกคนชอบแบบนี้นะคะ
ซึ่ง ใคร
เติมซอสหน่อยเติมพริกไทยนิดก็คืออร่อยฟินที่2นะคะ
ระดับ
อันนี้จะเป็นระดับของไข่ลวกค่ะทุกคน แต่ในคลิปอะเหมือนวิวจะใส่น้ำเกินในขีดไปนิดนึง คือเหมือนเจ้าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะทำงานจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะพอน้ำแห้งเนี่ยเขาตัดไฟให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ
พอน้ำ
แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
ค่ะ
ฟองนี้วิวทำไข่แตกไปเรียบร้อยไฟดับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยความที่ไข่มันแตกนะคะ
อ่ะ กัน
วิวรู้สึกว่ามันแอบสุกไปนิดนึง แต่พอลองแกะออกมาแล้วนะคะ ฟองนี้ก็คือวิวเหยาะซอสแล้วก็กินไปจนหมดเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นเมนูไข่ต้มแบบปกติทั่วไปเลยทุกคน วันนี้วิวจะกินสลัดไข่ต้มใช่ไหมก็เลยจะต้มเยอะหน่อย ซึ่งเจ้าเครื่องนี้ต้มสูงสุดได้อยู่ที่
ค่ะ
7 ฟองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้เลยก็คือ ถ้าเครื่องเขาไฟดับแล้วให้เรากดปิดสวิตช์ด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเครื่องเขาจะทำงานใหม่อีกรอบนึงค่ะ แล้วเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ลวกไข่ได้อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เขายังแบบว่าอุ่นซาลาเปาขนมจีบได้ด้วยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของไข่ต้มของเราที่พร้อมกินวันนี้จัดไปจุกๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ประมาณ 6 ฟองกินกัน 2 คน ก็รวมกับไข่ที่วิวกินไปตอนแรกด้วยนะ แล้วเพื่อนๆชอบกินไข่แบบไหนกัน ไข่ลวกไข่ต้มหรือไข่ยางมะตูมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
ไข่
ส่วนใครจะตามเครื่องลวกไข่กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ